สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ อ้ายสมพงษ์คือเก่าครับผมคนเก่าคนเดิม วัน หยุดเสาร์อาทิตย์ครับรายได้พิเศษนะครับผม หารายได้พิเศษตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์ครับผมว่างจากงานเสาร์อาทิตย์ บรรยากาศ ตลาดน้ำพันท้ายนะครับ มาให้ดูครับร่มรื่นเย็นสบายครับทุกซอกทุกมุมจะมีแต่ต้นไม้ครับผม ตรงนี้จะเป็นปรับปรุงใหม่นะครับน่าเดินมากครับหลักประหารของพ่อพันท้ายนรสิงห์ เก่าแก่ครับผมแต่สมัยโบราณของจริงนะครับผมหลักประหารตัวนี้ อันนี้ เนี่ย รอบๆตลาดน้ำก็จะมีต้นไม้เยอะแยะครับผมพื้นก็จะปูพรมนะครับผมร่มรื่นเย็นสบาย บรรยากาศ ผู้คนมานั่ง ซื้อของมานั่งกินกันเต็ม เต็มหมดไปหมดครับผม คนนั่งเยอะมากครับผมอากาศดีวันนี้ อาทิตย์นี้อากาศดีมากครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆนอกแล้วครับเข้ามาในตลาดน้ำบ้างครับผมมีเวทีรื่นเริงครับผม จะได้ไม่เหงาเล่นดนตรีไปเรื่อยๆครับผม มีทั้งร้องทั้งเต้นครับผมบรรยากาศคึกคักครับผมตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์ของเรา ใครมีโอกาสแวะเที่ยวแวะชมได้นะครับผมไหว้พ่อพันท้ายแล้วก็มาเดินตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์ครับ แม่ค้า สองฝากฝั่งเยอะมากครับผม เนี่ย มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กเต้นครับผมสนุกสนานกันเจียวจ้าวเจียวจ้าว เนี่ย คนเดินก็เรื่อยๆครับผมเดินมาเรื่อยๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมคนก็จะเยอะหน่อยครับผม นี่ก็ช่วงบ่ายแล้วครับผมประมาณอันนี้บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับผมคน ก็จะบางลงนิดนึง สองฝากฝั่งนะครับผมยาวมากครับตลาดเรา ใครมีโอกาสแวะเที่ยวแวะชมได้นะครับผมแวะทำบุญแล้วก็เดินดูของซื้อ ของขายของพวกเรานะครับผม เนี่ยกำลังจะเดิน มุ่งหน้าไปหน้าร้านของเรานะครับ ที่ขายขนมเคฟเซาปิงขนมตัวปลานะครับผมกับเวเฟอร์ฮ่องกงนะครับเนี่ยหน้าร้านเราก็จะประมาณนี้ครับผม แวะอุดหนุนกันได้นะครับผมถ้าใครได้โอกาสไปตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์โอเคครับผม